สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาบ้านย่าจ้า ช่วงนี้จะมาบ้านย่าหลาย เพราะว่าผักที่เฮาปลูกไว้ก่อนนะจ้า ก็ต้องมาดูแลเพิ่นเนาะ ผักสวนน้อยเพิ่นทันได้ใหญ่พอที่เฮาจะไปดูแลหลายจ้า ก็เลยต้องมาสวนบ้านย่าหลายจ้า อาทิตย์นี้เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เนาะ อันนี้จะเป็นดอกของแครอทสีส้มเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ หาเทื่อผู้เพิ่นบ่เคยเห็น พวกสุกะปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ ปลูกไปบางเทื่อก็บ่รู้ว่าเป็นต้นอิหยัง บางเทื่อต้นกล้าเฮากล้าเอาไว้เอง เฮาก็ยังจำบ่ได้ก็มีจ้ะ หรือบางเทื่อเพิ่นเกิดตามธรรมชาติจั่งซี้ล่ะ เฮาก็บ่รู้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอันดอกผักเนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะเพื่อนๆ คือเรียนรู้กันไป สุเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่ง สุก็ได้เรียนรู้ไปในตัวของสุนำจ้ะ เพราะว่าสุก็เรียนรู้ตามหน้างานเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ตามหน้างาน ตามเวลาที่ได้ลงมาสวนจ้ะ นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นดอกของแครอทสีส้มจ้า อันนี้ต้นใหญ่เพิ่นจ้ะเพื่อนๆ ต้นน้อยเพิ่นเด้อ นี่จ้ะ นี่เนาะ สุได้มาเฮ็ดหลักให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆ บ่ให้เพิ่นล้ม นี่เนาะ เฮ็ดหลักผูกง่ายๆให้เพิ่นจ้ะ อย่าไปผูกแน่นเด้อจ้ะเพื่อนๆ ผูกพอหลวมๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะเป็นต้นแก่ ที่เพิ่นพร้อมจะเป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยให้เฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะดอกเพิ่นจะตุ่มๆแน่จ้ะ อันนี้ดอกเพิ่นจะเริ่มบานใหญ่ๆแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ จะเป็นดอกของแครอทจ้า แครอทสีส้มเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ นี่แหละ เวลาเพิ่นเกิดดอก เพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เนาะ จั่งเพิ่นเป็นต้นขึ้นมาแบบนี้เนาะจ้ะ เพิ่นก็จะเป็นขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ปุ๊บ ตรงนี้เพิ่นก็จะเป็นแตก ก็เพิ่นเอิ้นว่าแขนงของดอกบ่จ้ะ นี่เนาะ เพิ่นก็จะแตกเป็นแขนงของดอก แล้วเพิ่นก็จะเป็นดอกขึ้นมาในตรงไอ้เนี่ย ตรงตาตรงนี้นะ ตาคอตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ แล้วเพิ่นก็จะเป็นดอกเนี่ย ภายในจุ่มนี่ก็จะเป็นช่อดอกประมาณห้ากิ่ง หกกิ่งจ้ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นี่จ้ะ นี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เนาะ เพราะว่าต้นแครอทนี่สิสูงกว่าคนจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย นี่จ้ะ ดอกเพิ่นงามบ่ นี่จ้ะ เนี่ย กิ่งนี่ ช่อนี่ช่อเดียวก็จะแตกเป็นประมาณสามช่อดอก เอ้ย ห้าช่อดอกจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ วันนี้พามาเบิ่งดอกแครอทจ้ะเพื่อนๆ เนาะ งามบ่ สุปลูกปีแรกสุก็เพิ่งเคยเห็นจ้ะเพื่อนๆ นี่ ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่เนาะ ดอกของแครอทสีส้ม พู้นต้นน้อยเพิ่นอยู่พู้นจ้ะ เนี่ยต้นน้อยเพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นน้อยเพิ่นเนาะ ใบของแครอทใบอ่อนๆ เด้อจ้ะเพื่อนๆ สามารถเนี่ย เอาไปผัดก็แซ่บ เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ เอาไปเฮ็ดชาจ้ะ เอาไปล้างน้ำตากแดด ให้แห้งสนิท แล้วก็เอาไปคั่วไปเฮ็ดชาใบแครอทนี่จ้ะ ก็สามารถที่จะป้องกันโรคมะเร็งได้คือกันจ้ะนี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้า มีสารอาหารหลายจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ แล้วมื้อนี้สุก็ได้มานี่จ้ะ มาเฮ็ดเชือกผูกให้ต้นไอ้บักเขือเทศจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เฮ็ดแต่ละต้นนี่สุก็จะเอาเชือกผูกง่ายๆ นี่จ้ะ ผูกง่ายๆ แล้วก็เฮ็ดไม้ค้างข้างบนตรงนี้เพื่อที่จะพยุงให้แต่ละยอดเพิ่นนะจ้ะ ได้รับแสงเท่าๆ กันจ้ะเพื่อนๆ ของแต่ละต้นนี่เนาะ เพราะว่าเราก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่จ้ะ เนี่ย เฮ็ดให้เพิ่นโล่งๆ แต่ก่อนมาคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นรกๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เฮ็ดให้เพิ่นโล่งๆ เพื่ออากาศจะได้ถ่ายเท แล้วก็จะบ่ได้เป็นการสะสมแมลงต่างๆ ใต้ใบเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่แหละจ้ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ บางเทื่อสุบ่รู้เด้เนี่ย สุก็อาศัยลองเฮ็ด ไปหาเบิ่งคลิปเพื่อนๆ เพิ่นแหน่ นี่พวงนี่ ผู้ใดสิจองก็จองเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ให้คนละหน่วยเด้อ เนี่ย เป็นพวงเดียวมาอยู่นี่ เนาะ งามอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ นี่ บ่รู้ว่าเป็นบักเขือเทศอิหยัง ซื้อเพิ่นมากินก็เพาะๆ เพาะเอาไว้ เอาไปถมๆ ไว้ในกระถางอยู่บ้าน เนี่ย เพิ่นใหญ่มาเฮาก็ได้ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ให้จองเด้อ ผู้ละลูกจ้ะเพื่อนๆ แบ่งกันกินเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดมักบักเขือเทศเด้อจ้ะเด้อ ต้นอื่นก็เริ่มจะเป็นดอกมาจ้ะ เป็นดอกเป็นหน่วยขึ้นมาก็มีจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่แหละ ก็จะภูมิใจอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพาะเมล็ดเองจ้ะ นี่เห็นบ่ นี่แหละ นี่แหละ เนี่ย พอเพิ่นจะเป็นไอ้เนี่ย เริ่มเป็นดอกจ้ะ ตัดใบเลย ตัดใบที่ว่าใบใหญ่ๆ ใบยาวๆ ที่จะไปเฮ็ดให้ต้นเพิ่นหนักไปเรื่อยๆ นะจ๊ะเพื่อนๆ เพิ่นก็จะบ่มีแฮงที่จะผลิตดอกผลิตหน่วยให้เฮาได้กินเนาะ ต้องซอยเพิ่นจ้ะ นี่ โอ้ย ขนาดเลย นี่ ตรงนี้ก็เริ่มจะเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเพิ่นเป็นบักเขือเทศสายพันธุ์อิหยังแหน่ แต่อาจบ่แน่อาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันหมดก็ได้จ้ะเพื่อนๆ บ่รู้จ้ะ นี่เนาะ นี่แหละ เนี่ย ดอกกำลังอันนี้กำลังงามๆ อยู่จ้า เป็นดอกบ่หลายเด้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเพิ่นเป็นบักเขือเทศพันธุ์อิหยังแหน่จ้ะ นี่เนาะ นี่ก็เริ่มจะเป็นช่อดอกขึ้นมาละ เบิ่งผีเสื้อเพิ่นมาซอยผสมอันนี้ ผสมเกสร โอ้ เป็นดอกหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่นะ เป็นช่อดอกขึ้นมาเต็มอยู่ นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่เอ้ย เดี๋ยวก็จะได้มีบักเขือเทศให้เพื่อนๆ เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ นี่เนาะ นี่ โอเค เฮ็ดง่ายๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ ได้เฮ็ดเชือกผูกเพิ่นเนาะ บ่ยาก เพราะว่าถ้าเฮาเอาต้น ถ้าเพิ่นต้นใหญ่ไปเรื่อยๆ เพิ่นก็จะอยู่ข้างล่างไปเรื่อยๆ ยอดเพิ่นก็จะบ่ได้รับแสงเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เฮ็ดง่ายๆ เลยนะ สุก็ผูกแบบนี้แหละจ้ะ ผูกแบบนี้แล้วก็เฮ็ดขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ข้างบนนี่จะเฮ็ดเป็นนี่จ้ะ เป็นหม่องที่เฮาจะแขวนเชือกนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เฮ็ดเป็นราวไปขึ้นไปเลยจ้ะ หรือเพื่อนๆ อาจจะเฮ็ดเป็น เอาอันไม้อิหยังมาค้ำตรงนี้นำก็ได้จ้ะ กันลมกันอิหยังก็ได้ เฮ็ดได้จ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งโลด โอ้ย เบิ่งนะ สะออนเนาะ เขือเทศจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวไปย่างเบิ่งหม่องพุ้นก่อน นี่แหละ เนี่ย ต้นถั่วปักอ้า ที่ว่าสูเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเนี่ยจักหน่อยก็จะได้มานี่จ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไอ้ที่ว่าเฮาปักชำไว้ ฝนตกจ้ะเพื่อนๆ เมื่อคืนก็ได้ ฝนตก เนี่ย ที่ว่าปักชำไว้นี่ เพิ่นมีดอกติดมานำ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดบ่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เนี่ย เบิ่งเนี่ย จะรอดบ่เนี่ย เนี่ย คอยเบิ่งไปเรื่อยๆ จ้ะ คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะเพื่อนๆ มาเอาเชือกผูกต้นบักเขือเทศ เพื่อที่จะให้ต้นเพิ่นน่ะ ได้รับแสงเนาะจ้ะเนาะ บ่ให้เพิ่นล้มนำ ป้องกันบ่ให้เพิ่นล้ม กันต้นล้มให้เพิ่นนำจ้ะ เห็นบ่ สุก็ปลูกง่ายๆ แบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ โอ้ย เบิ่งนะ เกิดขึ้นเต็มอยู่ อยู่สวนน้อยก็เต็มเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้มาเก็บใบงาสีแดงจ้ะ เกิดเองจ้ะ เมล็ดเพิ่นสงสัยจะปลิวมาแถวนี้จ้ะเพื่อนๆ ปีที่แล้วเฮาปลูกเพิ่นเนาะ ผลพลอยได้จ้ะเพื่อนๆ ต้นแครอทเนี่ย กินใบไปเรื่อยๆ เก็บกินใบยอดอ่อนนี่จ้ะ สุมาสุก็มาเด็ดเอาเรื่อยๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดชาเลย แซ่บอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะบ่ค่อย สีเพิ่นจะบ่ค่อยออกจ้ะ บ่ค่อยออกเป็นสีเขียว แต่ว่าเวลาเฮากินชานี่ก็จะเป็น มีรสชาติของไอ้ใบแครอทเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ เป็นดอกหลายอยู่ แต่ว่าจะบ่ดกคิดว่าเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละ แล้วก็มื้อนี้ก็มา พามาเบิ่งดอกอันนี้อีก มื้อนี้พามาเฮ็ดให้เรียนรู้การรักษาเนาะ ต้นมะเขือเทศให้เพิ่น ให้เพิ่นได้รับแสงโดยการเอาเชือกผูกแบบนี้ แล้วก็เฮ็ดขึ้นไปแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ผูกง่ายๆ โลด แล้วแต่ความถนัด โอ้ย เบิ่งนะ นี่เนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แล้วก็นี่ มันจะเป็นดนตรีของอันหมู่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกของ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มา เดี๋ยวนะจ๊ะ อันนี้จะเพื่อนๆ จะเป็นต้นของสลัดคอสสีเขียวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สลัดคอสสีแดง แล้วสุก็ว่าจะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ แต่บ่รู้ว่าจะได้บ่ นี่จะเป็นดอกของเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ดอกของไอ้สลัดคอสสีแดงจ้ะนี่ นี่จะเป็นสลัดคอสสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ อันนี้สีเขียว อันนี้สีแดงจ้า ถ้าลมบ่ปลิวบ่พัดไปนี่ก็อาจคิดว่าจะได้อันนี้อยู่จ้ะ นี่เนาะเพื่อนๆ ดอกเพิ่นเห็นบ่ เห็นชัดบ่ นี่จ้ะ ดอกของผักสลัดคอสเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ต้นเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปกินกับไอ้เนื้อย่างก็แซ่บจ้ะ กินเป็นผักสลัดซื่อๆ ก็แซ่บ เนี่ยเวลาจะรักษาต้น แก่ของผักแต่ละอย่างที่เฮาจะเอาไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ต้องรักษาต้นเพิ่นให้ดีนำเนาะ รักษาดูแลเพื่อที่เฮาอยากจะได้ผลผลิต ได้หน่วยเพิ่นที่จะไปอันนี้เนาะจ้ะเนาะ ที่จะเอาไปปลูกต่อจ้ะ เนี่ย ก็เฮ็ดไม้หลักให้เพิ่นนี่จ้ะ เฮ็ดคือกันล่ะ เนี่ย สุเฮ็ดง่ายๆ แบบนี้เลยจ้ะ เนี่ย บ่ให้เพิ่นล้มจ้ะเพื่อนๆ แล้วบัดนี้ ใบที่แก่ๆ เนี่ย เห็นบ่เพื่อนๆ ข้างล่างจั่งซี้เนาะ เฮาเอาพยายามเฮ็ดให้เพิ่นอากาศถ่ายเทได้สะดวกจ้ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะว่าจะบ่ให้เป็นที่แมลงมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องรักษาเพิ่นจ้ะ เนี่ย เด็ดออกไปเลย ใบแก่ๆ จั่งซี้ ใบเหี่ยวๆ แห้ง นี่จ้ะ เด็ดออกไป นี่เนาะ อันนี้จะเป็นผักสลัดสีแดงธรรมดาเด้อจ้ะ คนละสายพันธุ์ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ อันนี้จะเป็นผักสลัดสีแดงธรรมดา อันนี้จะเป็นผักสลัดคอสนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ดอกเพิ่น เดี๋ยวเราจะได้ผลผลิตบ่จ้ะ ต้องมาลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เนี่ย ใบแก่ๆ เพิ่นน่ะเด็ดออกไปเลยจ้ะ รักษาต้นแก่ของเพิ่นไว้เพื่อที่เราอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ที่มาจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หญ้าเฮาก็ถางออกไปเบิดเลย เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะ ก็พาเพื่อนๆ มาเรียนรู้วิธีการรักษาต้นแก่ของผักที่เราจะเอาเม็ดของเพิ่นนี่เนาะ ขยายพันธุ์ต่อ มีเมล็ดได้ปลูกต่อจั่งซี้จ้ะ ก็บ่ได้ยาก แต่ว่าก็บ่ได้ง่ายเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ ในการรักษาต้นเพิ่นให้แข็งแรง ดูแลเพิ่นจ้ะ หดน้ำก็หดคือกันจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ